ครับวันนี้เราจะมาดูมุมเล็กๆของเรานี่เป็นสกุชชี่ที่ปล่อยนะ นี่ เป็นลิ้นชักมุมแรก เป็น ใบ เสร็จนะบลิน สองพัสดุ ดิน สมุด แล้วก็หนังสือพับกระดาษเล่นๆคำสุภาษิตแล้วก็หนังสมุด แล้วก็มีไม้ไอติมแมกนัม อันนี้เป็นของแม่เรานะไม่เกี่ยว ไปดูชั้นต่อไปกันเลย ชั้นต่อไปจะเป็นพวกนี้ พวก อันนี้ก็จะเห็นเป็น กรรไกรเมจิก ปากกาไม้บรรทัดไม้บรรทัดดินสอ เส้นดินสอแล้วก็มี แม็กนะ ต่อไปก็จะเป็น อันนี้นะเป็นตู้เก็บเงินยังไม่มีเงินอ่ะเพิ่งมาทำอันนี้ มีคนสั่งออเดอร์มาเยอะมาก เราอะไรนะ นี่นะ นี่เป็นของแถมสำหรับคนซื้อเกิน200 บาท แล้วก็เป็น อะไรอะ กาวสองหน้าแบบหนา นี่ก็ไม่มีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวไปเก็บกันนะเป็นนึงคลิปนี้ถ้าเสียงเบาต้องขอโทษด้วยนะ นี่ชั้นนี้เป็น ที่แบบว่าแบบนี้มันเปิดไฟได้ด้วย เปิดปิดเปิดปิดเปิดปิด นะเราจะเปิดไว้ดีกว่า มันก็จะมี นกหวีด สมุดมันเป็น อะไรแข็งๆอ่ะ แล้วก็ใน สมบัตินี้ก็จะเป็นพวงกุญแจ แล้วก็เป็นตัว ลูกปัดตัวบีไม่ใช่ลูกปัดหรอก อะไรอ่ะ ที่ห้อยตัวบี นี่เป็นผ้าห่มของหมีน้อยนี่นุ่มมาก นี่เป็นหมีน้อยนี่เป็นลูกเราแต่เด็ก นี่เป็น สมุดแบบว่าใครสั่งออเดอร์ หลายๆคนแล้วไม่สั่งแล้วไม่ได้จดนะ นี่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น หมวกน้อง เนี่ยเอาใส่หมวก แล้วก็จะมี หลอดไฟ ก็จะเป็นอะไรอะ ดอกไม้ แล้วก็ หมดแค่นี้อันนี้เป็นสติกเกอร์เรียกมานะ ไปดูชั้นต่อไปกันเลย ชั้นต่อไปเละเทะมากเนี่ย เครื่องใช้แบต แล้วก็อันนี้จะไม่ขอรีวิวนะ มัน เยอะแยะมากเลยอ่ะ มีสมุดแล้วก็มี ตัว ไม่ใช่ตัวต่อ ที่แพ็คฟูชี่แล้วก็ ตุ๊กตาหมี คังนะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตุ๊กตา หมูห่อ ไปกันละบ๊ายบาย บาย